สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ บี ที Big Tiger นะฮะ วันนี้นะครับยืนยันคำลงคือเก่านะฮะ เฮามาเฮ็ดแนวกินกันดีกว่านะครับพอดีผมไปพ้อคลิปในไอ้ แอปแอปหนึ่งนะฮะ เขาว่าตำข้าวเปียกว่าท่านเดี๋ยวเฮาสิไปลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเนาะ ว่าเป็นจั่งใดนะครับไปกันเลยครับผม ไป เอาละครับผมนะฮะ ก่อนที่เฮาสิไปเฮ็ดนะครับเฮามาแนะนำส่วนประกอบกันก่อนนะครับ จากที่ผมเบิ่งในคลิปเนาะก็สิมี พริกบักเทียมนี่คือว่าเป็นไอ้ ของตำบักหุ่งอยู่แล้วนะครับเนาะส้มตำอยู่แล้วนะครับบักนาวนะครับ ในคลิปนี่เส้นเขาก็สิเป็นอ่าเส้นยังก็ไอ้เส้นก๋วยจั๊บญวนนะครับผมเนาะหาซื้อได้นะครับผม ส่วนผักก็จะเป็นผักบุ้งนะครับเอาไปลวกแล้วเรียบร้อยนะฮะ บางคนอาจจะมีอ่าผักบุ้งนานะครับหรือว่าผักบุ้งไอ้ไทยอีหยังก็ได้ครับแล้วแต่เนาะถ้าสิหาได้เนาะครับผม มีหมูยอครับ เอาไว้เป็นเขาเอิ้นหยังก็ ให้มี texture เพิ่มเนาะ <laughs> ผมก็บ่เข้าใจกัน <laughs> ว่าเขาเอิ้นอีหยังนะฮะส่วนประกอบก็สิประมาณนี้นะครับส่วนเครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาปลาร้าผงชูรสนะครับผม น้ำตาลจักนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราไปตำกันเลยครับผมไป เอาละครับผมนะฮะมาถึงขั้นตอนการตำนะครับผม พริกกระเทียมครับใส่ลงไปครับ ตำครับผม โขลก โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ อ่ะโอเค ละเอียดดีแล้วนะครับ เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้แสงบ่มีเนาะ แป๊บนึงนะครับ เอาละครับผมนะฮะหลังจากไปเพิ่มแสงมานะครับ ก็ยังสีดีขึ้นจักหน่อยนึงนะครับ ผู้ใดมีบักทั่วก็ใส่บักทั่วลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศเนาะ ไปหามานะฮะในเครื่องหน่วยใส่เครื่องหน่วยนี่แหละ ใส่ลงไปนะครับ ตามลงไปให้มันอ่อนๆจักหน่อยนึงให้กินง่าย ต่อไป อายิโนโมโตะจักหน่อยนึง ใส่ลงไป โอ้ย บอกเนาะหูมันหน่อยพอติ อ่ะพอทำนี่ละเอ้ยหก หัวมือเอ้ย แล้วก็ผักน้ำครับ เคี่ยวเม็ดมันออกเนาะ แต่มันขม ใส่ลงไป ให้เม็ดออกความ โอเค นะครับผม ต่อไปครับ เป็นน้ำตาลเนาะ แกงน้ำตาลกัน ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายครับ ผู้ใดบ่มักหวานก็ใส่หน่อยๆนะฮะ ใส่จากสำนีพอนะครับใส่ลงไป ต่อไปครับ ปลาร้าครับปลาร้านะฮะ เขย่ากันเขย่ากัน เขย่าแล้วใส่ไปก่อนทัพพีหนึ่ง เนาะ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ คนครับ ให้น้ำตาล ให้อันนี้เข้ากันนะครับให้น้ำตาลละลายเนาะ ตาลลงไปก่อน ชิมเบิ่ง อืม ไปทางไหนล่ะ อ่ะ โอเคละพอละ เครื่องครับผมที่เราลวกไว้นะฮะ เอาสากออกเลยนะครับ ไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าตำแล้วเส้นมันสิเละเนาะ ตามลงไปนะครับ นี่นะครับทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ถ้าเส้นมันบ่อยแตกโตกะ ขยักขยักขยักกันน้อยเนาะให้เส้นมันแตกโตนะครับผม อ่ะ โอเค เมื่อเส้นของเขานะครับเข้ากับน้ำที่เขาปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซีมเบิ้งใช่ไหม ซีมเบิ้ง อืม โอเคครับผม รสชาติเป็นที่น่าพอใจแล้วเดี๋ยวเขาตักไปเสิร์ฟกันเลยครับ เอาละครับผมแล้วเขาก็ได้แล้วฮะตำข้าวเปียกเนาะ เราลองไปซิมกันเบิ่งนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นจังไดเนาะ ไปกันเลย โอเคครับผมนี่นะฮะ ตำข้าวเปียกเนาะ เดี๋ยวเราไปซิมกันเบิ่งนะครับเนาะ แซ่บๆครับนัวๆ อืม ชิมมากัน อืม รสชาติเท่ากับบ่ต้องบอกถึงเนาะคือว่ามันก็เป็นแบบเที่ยงส้มตำทั่วไปนะครับผม แต่ความแตกต่างแปลกแตกต่างจากอ่า ส้มตำ ตำซั่วหรือว่าไอ้ ตำปลาที่เขาใส่นมขนมจีนขนมเส้นก็คือว่าไอ้เส้นเนี่ย เส้นนี้ก็ เส้นก๋วยจั๊บญวนเนี่ยมันจะเหนียวนะครับนั่นก็จะแตกต่างจากอ่า ที่ ไอ้แตกต่างจากไอ้ขนมจีนที่มันนุ่มนะครับเนาะ ถือว่าเขาเอื่นยังก็ได้ ได้อีกรสชาตินึงครับได้อีกแบบนึง แซ่บครับถือว่าแซ่บ แซ่บไปละมันได้ความหนึบนะฮะ มากมากมากโอเค สูตรนี้ ผ่านผ่านผ่านนะครับนี่ นะครับ ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งนะครับผมถ้าผู้ใดมีเออ วัตถุดิบอิหยังกะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องจากลากันไปแล้วนะครับผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทั้งเพจ Big Tiger นะครับแล้วก็ ช่อง YouTube Big Tiger นะครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมโอ้ยพริกหลายเผ็ดโพดไปหากินหนังมานะครับผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ แซ่บแซ่บลองไปเฮ็ดเบิ่ง